มาครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งวิธีการยืดผมของร้านผมนะครับ จั่งใดก็ต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้แหน่เด้อครับ หรือผู้ใดอยากตัดผม อยากดัดผม อยากยืดผมก็เข้ามาหาผมได้ ร้านผมจะอยู่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลนะครับเนาะ ก็มาครับ เริ่มกันเลย ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เฮาก็จะพาลูกค้านี่ไปสระผม สระน้ำหนึ่งนะครับ สระแล้วก็ล้างออกโดยบ่ต้องใส่ครีมนวดเนาะ จากนั้นก็เอาลูกค้านี่มาเป่าผมให้แห้ง แห้งแบบแห้งสนิทเลยนะครับ แล้วก็ลงน้ำยายืดผมลงไปนะครับ ลงไปทีละช่อทีละช่อให้มันทั่วหัว แล้วพอเฮาลงน้ำยาจนว่าทั่วหัวแล้วนี่ เฮาก็จะถิ่มไว้ประมาณจัก 25 ถึง 30 นาทีนะครับ แล้วแต่หัวลูกค้าคือกันว่าผมเพิ่นมีความหยิกหลายปานใดนะฮะ คันหยิกหลายก็สิเอาไว้โดนแหน่ จากที่ถิ่มไว้ตามฮอดระยะเวลากำหนดแล้วนะครับ เฮาก็เอาลูกค้าไปล้างผมอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ขั้นตอนนี้เฮาก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ บัดทีนี้พอล้างแล้วแล้วก็เอามาเช็ดให้แห้งครับ แห้งแบบสนิทนะฮะ แล้วก็ทำการรีดผม โดยการรีดผมนี่ก็จะไล่จากบนขึ้นเทิงนะฮะ ไล่รีดทีละช่อทีละช่อบางๆ เอาจนว่าทั่วหัวนะฮะ พอทั่วหัวแล้วก็ลงน้ำยาโกรกนะครับ เฮาก็จะโกรกคล้ายๆกับการลงน้ำยายืดนะฮะ ลงให้มันทั่วคือกัน คันในกรณีที่เฮาย้านผมมันลีบแบนเกินไปนะฮะ เฮาก็หากิ๊บมาหนีบยกโคนขึ้นไว้นะครับ พอโกรกไว้แล้วนะครับ เฮาก็จะถิ่มเวลาไว้ 25 ถึง 30 นาทีคือเก่านะครับ โดยอันเทคนิคของผมนี่ก็จะลงน้ำยายืดโดนปานใด ก็ลงน้ำยาโกรกส่ำกันนะครับ พอโกรกแล้วแล้ว เฮาก็เอาลูกค้าไปล้างด้วยน้ำเปล่าอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ขั้นตอนนี้ลงทรีทเมนต์ ลงน้ำยานวดก็ได้นะ โดยผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ยืดให้ลูกค้านี่ครับ ก็จะเป็นของตัวนี้นะครับ ยี่ห้อดิปโซ กล่องสีชมพูนะครับ ที่เคยใช้มาผมรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักนะ มันบ่ลีบแบนเกินไปนะ ผมมันเบิ่งเป็นธรรมชาตินะครับ คันเบิ่งก็คือว่าเบิ่งบ่ออกนะว่าลูกค้านี่ไปยืดมานะ เพราะว่าผมมันตรงก็ยังธรรมชาตินะ มันสิบ่ตรงเกเร บ่ตรงเกินไปนะครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นผลงานนะครับ ในตอนที่แล้วๆนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นี่ด้วยครับ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวผมมีเทคนิคดีๆ ก็จะเอามาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ